เวลาที่เรานั้นตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งต่างๆที่เราปรารถนา แต่พอมันไม่ได้มาหรือว่าเห็นผลในสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นเป็นเพราะว่าเรามักจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นคือสิ่งที่เราจะทำการขอ แต่ที่จริงแล้วการร้องขอในความหมายจริงๆของกฎจักรวาล ก็คือทุกความคิดและทุกความรู้สึก ไม่ว่าเราจะคิดว่าต้องการหรือว่าไม่ต้องการ มันก็ถือเป็นการร้องขอทั้งสิ้น เราจึงเห็นว่าชีวิตคนจำนวนไม่น้อยรวมถึงชีวิตตัวเราเอง ถึงได้ขึ้นขึ้นลงลง และนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่เคยที่จะตั้งใจคิด หรือว่ากำหนดทิศทางอารมณ์ของตัวเอง เราปล่อยมันไปตามความรู้สึกณขณะใดขณะหนึ่ง โดยที่บางครั้งนั้นเรานั้นจมดิ่งอยู่กับมันนาน และไม่ว่าตอนนั้นคุณจะกำลังคิดว่าคุณนั้นขออยู่หรือเปล่า แต่พลังงานนั้นที่ทำหน้าที่ตอบสนองก็ทำงานของมันไปเรื่อยๆไม่เคยหยุด สิ่งที่ปรากฏขึ้นและเรารู้สึกไม่ชอบใจ เนื่องจากไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ มันก็คือมาจากการที่เรานั้นร้องขอออกไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าตั้งใจหรือจงใจสร้างจงใจขอ สิ่งที่เราปรารถนามันก็จะสั่นสะเทือนและถูกส่งเข้ามาหาเราได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะตั้งใจว่าจะเอาหรือว่าไม่เอา มันก็จะถูกส่งมาเหมือนกัน และหลายคนนั้นไม่เข้าใจสิ่งนี้ จึงมักที่จะเผลอร้องขอสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการออกไป ต่อจากนี้ถ้าเราอยากที่จะให้แรงสั่นสะเทือนนั้น ตอบสนองกลับมาแบบไหนก็ให้คิดถึงมัน ตัวอย่างเช่น อยากรวย สิ่งที่เราต้องคิดถึงก็คือความรวยนั้นทำให้เรารู้สึกสุขแค่ไหน ไม่ใช่คิดว่าอยากรวย เพราะว่าอยากพ้นจากความทุกข์ เพราะนี่มันคือการที่เรานั้นกำลังคิดถึงความทุกข์ไม่ใช่ความรู้สึกของการรวย และมันคนละคลื่นกัน มันจึงเป็นเหตุให้เรานั้นยังรับความรวยนั้นไม่ได้ ฉะนั้นเราควรท่องให้ขึ้นใจเลยว่า นึกถึงสถานที่สิ่งที่ต้องการจะมีและเป็นเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องไปคิดให้ปวดหัว เพราะว่ามันจะส่งกลับเป็นแรงต้านทำให้สิ่งที่คุณปรารถนานั้นเข้ามาไม่ได้สักที ตีน่า สวัสดีค่ะ